สวัสดีครับ
อ่ะวันนี้ฮะวันนี้ฮะความ
สวัสดีครับ
มาร่วมงานเป็นไงบ้างความรู้สึกวันนี้ครับ
ครับวันนี้ตื่นเต้นมากๆเลย วันนี้คือเป็นวันพิเศษมากๆ รู้สึกว่าแบบเออเราแบบเคยออกงาน CeraVe แล้วแบบเคยทำงานร่วมกับ
ครับ
CeraVe แล้วแล้ววันนี้ก็แบบได้มีโอกาสมาร่วมงานกับ CeraVe อีกครั้งหนึ่งครับ แต่ว่าทีนี้ไม่ใช่แค่ thomaskong อย่างเดียว มีทั้ง สิบเอ็ด คนในดูมันดิมาร่วมงานด้วยครับผม
อ่า
ครับ
ก็ดีใจมากๆที่แบบได้ร่วมงานได้ทำมาทำงานแล้วก็แบบได้มาเล่นๆกับพี่ๆน้องๆทุกคนเลยครับ
เอออ่ะเราบ้าง
คือวันนี้แบบได้นั่งตุ๊กๆเข้างานมาด้วย
ใช่ครับ
รู้สึกว่าแบบเป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่เหมือนกัน เพราะว่าเราไม่เคยนั่งตุ๊กๆเข้างานเหมือนกัน
ปีใหม่มีอะไรใหม่ ๆเข้ามา
เออครับแล้วปกติเรามีการวิธีดูแลผิวหน้ายังไงบ้างครับแต่ละคนลองลองแชร์เคล็ดลับเราหน่อยนะ
ครับก็ก็ช่วงนี้เราสองคนแบบแต่งหน้าค่อนข้างบ่อยเลย ก็อย่างแรกคือเราต้องแบบว่ามี cleansing ดีๆก่อน เพราะว่า
ใช่ครับผม
เราต้องล้างหน้าให้สะอาดก่อนครับ
อืม
ก่อนที่เราจะลงแบบครีมอะไรสักอย่างหนึ่ง
ใช่ครับ ส่วนตัวผมนะครับ คือผมมาใช้ CeraVe อยู่แล้ว ตอนที่ผมแบบมีสิวผด
นี่
หรือว่าแบบเป็นสิวธรรมดาอย่างเงี้ยครับ ก็จะใช้ เอส เอ Smoothing Cleanser ครับ เพราะว่าตัว เอส เอ เนี่ยแบบจะช่วย clean
อืม
ในเรื่องของแบบ
เครื่องสำอางด้วยใช่ไหม
เอ่อ ใช้เครื่องสำอางด้วยแบบแล้วก็ฝุ่นอะไรพวกนี้ด้วย ช่วงนี้ฝุ่นเยอะด้วยครับผมก็แนะนำเป็น
ครับ
เอส เอ เพราะว่าฝุ่นอะไรพวกนี้หรือมลภาวะครับ มันทำให้เราแบบเกิดสิวแล้วก็เกิดสิวผดด้วยครับ
ครับ
ครับแล้วก็พอล้างหน้าเสร็จปุ๊บ
แล้ว อืม
เราต้องทาครีมต่อ
นี่
อืม
ก็คือการคือแบบเราใช้หน้าทุกวันเนี้ยปราการผิวเราก็จะแบบว่าเสื่อมลงไปเรื่อย
อืม
ครับผม
ๆเราก็ต้องแบบมีมอยเจอไรเซอร์ที่แบบเพิ่มปราการผิวเหมือนกันก็คือ CeraVe ก็คือตอบโจทย์ครับ
อืมครับผม
ครับ
เพราะแบบเขามี ceramide ที่แบบช่วย
อา
สร้างเสริมสร้างปราการผิวด้วย
อืม
อา
ceramide สามอย่างครับผม
เออเอาฝากหน่อยสิฝากเชิญชวนหน่อยสิใครลองใช้เออ
ใช่ครับ
มีอีกอันหนึงครับผมที่
อาเอามามาเสริม
ผมแบบอยากใช้มากๆเพราะว่าเขาบอกว่ารีวิวดีมากเลย
เออ
นั่นก็คือแบบ
อ่า
ตัว Blemish Cleanser ครับ เพราะว่าส่วนตัวผมแล้วอะช่วงนี้รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันมันเครียด
เออ
มันแบบมันได้พักผ่อนค่อนข้างน้อย แล้วก็แบบทำงานเยอะอะไรพวกนี้ด้วยครับ ก็จะแบบมีเวลาในการ take care ตัวเองแบบน้อยหน่อยครับ สิวแบบสิวอักเสบก็เลยขึ้นมาอย่างนี้บ้างครับ
นี่
ผมก็เลยแบบอยากใช้ตัว Blemish Cleanser มากๆเลยครับแบบเพื่อที่จะช่วยเรื่องของสิวแบบทุกๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เอออ่ะฝากฝากหน่อยสำหรับใครสนใจมาลองใช้กันได้นะ CeraVe อะไรอย่างเงี้ย
ครับผมก็สำหรับใครที่แบบสนใจแล้วก็แบบอยากหันมาดูแลตัวเองก็แนะนำครับ CeraVe คือตอบโจทย์ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะแบบปัญหาผิวใดๆก็คือ CeraVe มีหมดเลยครับ
ครับผม
ก็มาซื้อได้นะครับของเขาดีจริง
ครับส่วนตัวผมแล้วนะครับคือผมใช้มาตั้งนานแล้วตัว
เออ
เอส เอ Smooth Cleanser ตัวแบบเอ่อ moisturizing อย่างเงี้ยครับคือบอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆดีมากๆคือฟื้นฟูผิวแบบได้ดีมากๆเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นการ moisturize ไม่ว่าจะเป็นการ clean อย่างเงี้ยครับผมแนะนำจริงๆจาก user ที่ใช้จริงๆด้วย
นี่
อ่
ครับผม
ครับอาอย่างอย่างทั้งคู่นะครับสงกรานต์ปีนี้ครับเรามี
า
plan ไปไหนกันบ้างครับทำอะไรกันบ้าง
สงกรานต์ปีนี้สงกรานต์ปีนี้ยังไม่มี plan เลยเนาะ
ยังไม่มี plan ที่แบบจริงจังแต่แบบมีชวนกันเล่นๆไว้แล้วแต่ว่าแบบว่ายังไม่ได้แบบตกลง
ยังไม่ได้
ตกลง
confirm อะไร
confirm
กัน
กันขนาดนี้
ครับผม
เพราะแบบช่วงนี้โฟกัสกับงานอยู่เพราะแบบพรุ่งนี้ก็จะเป็น
ก็
fan meet แล้วก็เลยแบบว่าช่วง
fan meet แล้ว
อ๋อ
นี้ก็ยังแบบยุ่งๆอยู่เหมือนกันครับ
ใช่ครับผม
อย่าง fan meet นี่มีเซอร์ไพรส์อะไรให้แฟนๆได้ดูแน่นอนใช่ไหม
fan meet นี้มีเซอร์ไพรส์อะไรไหม
แน่นอน อะไรใหม่ๆหลายๆอย่างที่
มีเยอะมากๆเลย
ทุกคนไม่เคยเห็น
อุ้ย
ใช่
เออ
แต่คือเราไม่สามารถ spoil ได้
เออ
ใช่
แต่คือทุกคนตั้งใจทำโชว์มาก ไม่ว่าจะเป็นโชว์เดี่ยว
อืม
โชว์คู่ โชว์รวม
อืม
น่าจะและอาจจะมีโชว์พิเศษอีกหลายๆอย่างเลยครับ
อ๋อ
เออแฟนๆที่จะมาต้องเตรียมอะไรมาบ้างฮะแบบว่าความยังไงบ้าง
ครับ คืออย่างแรกเลยเตรียมใจมาก่อน
เออ
เพราะว่าโชว์แต่ละโชว์นี้คือสุดฮอต สุดเซ็กซี่
นี่
และคือ dance กระจายมากเลยครับ
อ่าแล้วคือแบบให้เข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยก่อนเข้าฮอลล์นะครับเพราะว่าถ้าเข้าฮอลล์ไปแล้วอ่ะมันจะแบบห้ามพลาดแม้แต่วินาทีเดียวจริงๆ
ห้ามกระพริบตาเลย
ห้ามกระพริบตา
ห้ามกระพริบตา
นี่
นั่งต้องนั่งเงี้ย
เอ้ยตาแห้งเลยทีเดียวเออโอเค
ครับผม
dance กระจายไหนลองลองโยกหน่อยดิมันจะ
เลย
dance กระจายแค่ไหนเซิร์ฟเซิร์ฟนิดนึงอันนี้คือ dance
อ๋อท่าท่าท่านี้ใช่ไหมเอาได้ได้ได้เลยไม่อยาก spoil เยอะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไม่มีอะไรเล่น
ใช่เดี๋ยวเขารู้บอกว่าเราร้องเพลงอะไรไงใช่ไหม
อ่าแต่เอาจริงมันก็พรุ่งนี้แล้วเนาะก็ spoil พอ
เอ้ยอยากไม่ได้
อ๋อโอเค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 
ยังไม่ได้หรอยังยัง spoil ไม่ได้หรอ
ยัง spoil ไม่ได้ครับแต่ไป
ยังยัง
spoil พรุ่งนี้เลยครับผม
นี่แล้วนะพรุ่งนี้แล้วเออหน่อยไหม
สักนิดนึงหรอ
คำเดียวคำเดียวอะสามคำแล้วกันนะ
อ่ะคนละสามค
คนละสามคำอะเออเออ
โอ้
มันเยอะเกินเหรอ
เยอะเกิน
สามคำมาสู้สู้
อ่ะคนละสามคำมา
พี่โทรภาษาอังกฤษก็ได้นะ
ทั้งสองคนสามคำได้ไหมครับ
ำอ่ะได้
ผมกลัวมากเลยเอ่อ dance
แหมสะอาดก็
คือจะบอกว่าฮอตมากแน่นอน
mix
อุ้ย
ทำไมอ่ะ
คำแรกพูดว่าอะไร
dance
แล้วคำที่สองอะ
mix
เออ
รวมกันเป็น
dance mix ทำไมอ่ะ
อ่ะได้
โอเค
ก็เป็นแบบก็เป็นโชว์ในการเต้นไง
อ่าแต่ไม่ได้บอกว่าเป็นเพลงอะไรใช่ไหมแค่
เออ
ไม่ได้บอกว่าเป็นเพลงอะไร
บอกว่าเป็น
เออ
มันมันไม่ใช่ชื่อเพลง
Dance Mix
อ่ะแต่มากันเถอะมากันอ่ะไป
คือทุกคนให้
ครับ
warm เท้าไว้เลยเพราะว่า
เออ
คือท่อน Dance Mix อะอยากให้ทุกคนแบบว่า
ม่วนจอย
ม่วนจอย
เออ
ลุกขึ้นมาเต้นกับพวกเรา
ทุกคนเต้นเป็นแน่นอนถ้าแบบทุกคนแบบเสพแอปดำ
อ่าใช่ครับ
หมอลำเหรอ
อุ้ย
อุ๊ย spoil เลยรู้แล้ว
ถ้าทุกคนแบบเสพแอปที่เป็นแบบว่าเป็นตัวตัวโน้ต
เป็นรูปตัวโน้ต
อ่า
อ่า
ทุกคนเต้นเป็นแน่นอนเพลงพวกนี้
โอเค
ช่วงนี้กำลังมาเลยเพลงนี้
เออ อ่ะ
ครับผม
ฝากให้แฟนๆเราติดตามเดี๋ยวลูกพรุ่งนี้ต้องแต่งตัวยังไงอะไรยังไง
ครับผม
แต่งพรุ่งนี้นะครับก็เป็นแฟนมิตกี่หมื่นฟ้าแล้วก็ทุกคนจะแต่งตัวยังไงก็ได้ครับแต่งมาเลย
ครับผมแต่งยังไงก็ได้อยู่แล้วเพราะว่าเราสวยอยู่แล้วครับผม
อ่าก็คือแต่งมาเถอะครับ
มั่นใจ
เออ
ครับ
<laughs> แต่ง
โอเคโอเคประมา
ครับผม
โอเ
ณนี้
แล้วก็ว่าจะ
ค
เอาเอายกมือยกมืออ่ะลุย
เออเออ
ขอฝากเลยครับผมคือพรุ่งนี้มี fan meet แล้วนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครที่กดบัตร on ground ไม่ทันนะครับสามารถซื้อบัตร live stream ได้นะครับผมแล้วก็มาเจอกับพวกเราแล้วก็มาดูโชว์เดือดๆของพวกเราเลยคือสนุกมากๆแน่นอนครับผมก็ขอฝากด้วยนะครับสามารถซื้อได้ทาง Thai Ticket Major ครับ
ครับแล้วก็สุดท้ายนะครับขอฝาก CeraVe ด้วยนะครับผมฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆทุกคนด้วย
นี่
ครับ
ครับฝากด้วยนะคร
สวัสดีครัับ
บ